ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวละครฝั่ง Survival นะครับที่ยังไม่เอาเข้ามาในเกม หรือฝั่งของผู้รอดชีวิตนั่นแหละ ก็จะมีทั้งตัวละครในเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ตัวละครในโปสเตอร์นะครับ ในฝั่งของผู้รอดชีวิตเนี่ยที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็อาจจะอัปเดตเข้ามาในตัวเกม หรือไม่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวละครในเทรลเลอร์นะครับ ในฝั่งของผู้รอดชีวิตเนี่ย ก็จะมีผู้รอดชีวิตบางคนที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ เดี๋ยวจะมีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะฮะ ฉากนี้ครับ เป็นฉากตอนเข้าเกมเลยสำหรับในตอนนี้นะฮะ ฉากตรงสะพานพุทธนะครับ เราจะมีผีเบลยืนตัดหน้ารถเมล์นะครับ แล้วรถเมล์เนี่ยก็ตกลงไปในสะพานนะครับ อ่า เป็นฉากตอนเข้าเกมเลยนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ก็ที่เห็นนี่อยู่ในตอนนี้ก็จะมีคนขับรถเมล์นะครับ ที่เขายังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ อ่ะ แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆคนขับรถเมล์นะครับ อีกคนหนึ่งฮะ ก็เป็นชายร่างใหญ่นะครับ ใส่หมวกแก๊ปนะ ส่วนยูรินะฮะ อัปเดตเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ นี่ก็นาเป้นะฮะ ยามนะครับ ก็อัปเดตเข้ามาในตัวเกมแล้ว แล้วก็นิพานะฮะ ส่วนคนนี้เป็นพี่ของนิพานะครับ อ่า แต่งตัวใส่เสื้อสีแดงนะครับ นะ แล้วก็ข้างหลังพี่ของนิพาเนี่ย ก็จะมีอีกคนนึงนะฮะ จะสังเกตได้นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็จะมีหญิงสาวอีกคนนึงนะฮะ ที่ใส่หูฟังนะ แล้วก็มีย้อมสีผมบ้างนะฮะ คนนี้เขาจะอยู่หลังรถเมล์นะครับ ถ้าสังเกตในตอนแรกนะ ก็บนในรถเมล์เนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ ก็จะมีคนขับรถเมล์แล้วก็ชายร่างใหญ่นะครับ ที่อยู่ข้างๆคนขับรถเมล์นะ แล้วก็จะมียูริ นาเป้ นิพานะครับ แล้วก็พี่ชายของนิพาเนี่ยก็จะมีสาวผมสั้นใส่หูฟังคนนี้อีกคนหนึ่งอ่ะแล้วก็สำหรับเด็กแว้นที่ขับรถตามรถเมล์มานะครับ จะจะหลุดเข้าไปในนิวรณ์หมดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็คืออ่องนะครับที่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับสำหรับอีกสองคนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาหรือเปล่า บางคนก็อัปเดตเข้ามาในตัวเกมแล้ว บางคนก็ยังไม่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็รอทางผู้พัฒนาเขานะครับ เดี๋ยวต่อไปครับไปดูในโปสเตอร์กันบ้างนะครับ ในโปสเตอร์ก็จะมีตัวละครฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับ ที่เหมือนเขาจะอัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะเตรียมจะใส่เข้ามาในตัวเกมนะครับสำหรับในโปสเตอร์นะ เดี๋ยวไปดูในโปสเตอร์กันเลยนะฮะเอาเลยครับก็สำหรับในโปสเตอร์นะฮะ ก็จะมีตัวละครฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ย เพิ่มเติมอีกสี่คนนะฮะที่ยังไม่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็จะมีฝั่งผู้รอดชีวิตนะฮะสี่คนเลยนะครับ ก็ที่ยังไม่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็จะมีสาวผมยาวนะครับที่ใส่ชุดกระต่ายนะครับ สีชมพูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพยาบาลนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็น สาวประเภทสองนะฮะที่ตัวใหญ่มากนะ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพี่ของนิพาหรือเปล่านะครับก็แต่งตัวคล้ายๆใน เทรลเลอร์ เลยเห็นไหมแต่งตัวคล้ายๆใน เทรลเลอร์ เลยอาจจะเป็นพี่ชายของนิพานะครับ ที่แต่งตัวคล้ายๆเด็กช่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครฝั่งผู้รอดชีวิตนะฮะที่ยังไม่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับก็รอในอนาคตนะครับว่าเขาจะอัปเดตมาตอนไหนก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับฝั่งของผู้รอดชีวิตนะครับที่ยังไม่ ได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดคนเลยนะครับเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ